ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำเดชาน้อยมื้อนี้มาลงหวยสูตรหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะเป็นหวยสูตร หวยลาวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สองทุ่มครับพี่น้องครับเอามา ลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเป็นคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา กะถือว่าพลาดไปเนาะพี่น้องเนาะ ที่หมอลำเดชะน้อยลงเอาไว้จับคู่บ่ถือพี่น้อง ผมว่ามันหลายโต จับคู่บ่ถือผมว่ามันหลายโตมีเก้ามีแปดมีเจ็ดมีหกมีห้ามีสี่มีหนึ่ง หนึ่งกับสามมันเป็นโตหอยมากพี่น้อง ผมบ่ได้เอา ผมบ่ได้เอาสามกับหนึ่งเขามาจับร่วม ผมจับเอาเฉพาะจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้าผมก็บ่ได้จับให้เอาเอาไหมพี่น้อง ผู้ใดที่เขามาติดตามเบิงสูตรนี่ถือว่าถือมาหลายงวดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่คิดว่ามันจะออกเป๋าเนาะพี่น้องเนาะ ออกเป๋าแล้วก็ออกเลขเรียงอีกตั้งเลขอ้ายเลขน้อง เอาพี่น้องครับผมคลิปนี้ผมบ่พึมพำทำเพลง ผมจับคู่ให้พี่น้องเลยหลักสิบพี่น้อง มีเก้าเจ็ดหกสี่ ศูนย์หนึ่งสอง มีโอกาสออกอยู่ในนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมักชมคลิปนี้ผมลงเป็น คลิปบันเทิง เพื่อเอาลงในช่องพอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งเพื่อบ่ให้ซีเรียสครับพี่น้อง ผม ผมจับจังซี่เลยเด้อครับท่านผู้ชม เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง อันนี้ผมจับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ผมเอามาจากนี่ทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ผมเอามาจากจุดนี้เบิดทุกโตเลย หลักหมื่นพี่น้องเพื่อผู้ใดสนอกสนใจ บวกสอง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 แล้วก็บวกห้าพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายสูตรนี่พี่น้องครับ เฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสี่ สี่เก้าพี่น้อง เก้าสี่สี่เก้า เก้า สี่ สี่ศูนย์ เลขสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อเก้าสี่สี่ศูนย์ ผมเอาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเล็กๆน้อยๆ เพื่อ ลงทางช่อง YouTube ของหมอลำเดชะน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ชมเลขวิ่งพี่น้อง เลขวิ่ง วิ่งเก้าครับท่านผู้ชม คลิปนี้ วิ่งเก้า บ่คือบ้านคือเมืองเขาปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งหมอลำเดชะน้อยคลิปนี้ เพราะว่าผมเอาแบบ จ่อๆเลย ผมเอาแบบม้วนหางแบบ จ่อๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน มีเก้ามีเจ็ดมีหกมีสี่มีศูนย์มีสอง มีหนึ่ง เลขดังก็เจ้า บ่ หลุดออกจากเลขดังเขาเนาะพี่น้องเนาะ เลขดังก็เจ้ามีสามหมอลำเดชะน้อยสูตรนี่บ่มีสาม สูตรนี่ถือว่าบ่มีสามเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี่เป็นสูตรเอสเด้อพี่น้องเด้อสูตรเอส หวยสูตรเอสเด้อนี่ เป็นสูตรเอส เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน งวดที่ผ่านมา ผม จับบ่เบิดผมว่ามันหลายตัวผมเลยจับบ่เบิดพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ เข้าแต่เลขเก้า เข้าแต่เลขวิ่งพี่น้องบ่คิดว่ามันจะเป็นเก้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะสามสี่ว่าซั่น เอาถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดเลือกกด ซับสไครบ์ ให้หมอลำเดชะน้อยพอได้มีกำลังใจสร้างคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอ กล่าวคำว่าขอบคุณครับ